ไปจุ่ม art toy กันนะคะ กับตู้ Official สองตู้แรกของ POPMART เลยที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ วันนี้เอไปตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ เจอน้อง Molly ด้วยเต็มตู้เลย ไปตั้งแต่ห้างเปิดนี่ก็คือของจะเต็มตู้มีทุกคน โดยตู้นี้นะคะสามารถใช้บัตรเครดิตได้เราก็เพลินเพลินรูดๆไปเลยแต่ว่าก็ต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองนิดนึงนะ อันนี้ก็จัดมาหนึ่งกล่องนะคะ เป็นน้อง Molly แบบนี้ เราก็คือชอบ feeling ในการกดตู้มากนะคะ ตู้เขาก็จะพอน้องออกมาตู้ก็จะเปิดออกแบบนี้ เปิดยังเปิดยังเอ้ย เปิดแล้วแล้วก็หยิบน้องออกมาเลย เป็น Molly แบบนี้นะเฮ้ยไปลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะทุกคน นี่นะหน้าหน้าตู้เขาก็จะมีจอให้เราเลือกสินค้าแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถเลือกดูสินค้าได้เลยนี่ก็จะเป็นคอลเลกชันที่กดมานะคะ ก็จะมีให้ดูว่าในกล่องเนี่ยสามารถจะพบเจอน้องอะไรบ้างนะคะ นี่แล้วก็มีตัวให้ดูหมดเลย แล้วก็บอกตัว secret ด้วย อันนี้เอก็กลับมาแกะที่บ้านนะคะ เพราะว่าใจแข็งไม่พอในการแกะที่หน้าตู้นะถ้าแกะที่หน้าตู้เนี่ยต้องจุ่มเพิ่มแน่ๆเลยค่ะทุกคน ก็เป็นการแกะ Molly ครั้งแรกในชีวิตนะคะ แกะออกมาน้องก็สามารถที่จะขยับหัวได้นะคะ แล้วก็ปิดเลื่อนตัวหน้ากากได้ด้วยก็ขยับมือได้หมดเลยนะคะทุกคน ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่เขาไป X ร่วมกับอ่าเป็นแบบว่าศิลปินท่านอื่นนะ อย่างตัวที่เอได้เนี่ยก็จะเป็นการร่วมมือกันนะคะกับชอนมิเชลบาสเกียนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ search Google แหละเขาก็คือเป็นแบบศิลปินนะคะ กราฟิกแนว art art เขาก็จะเป็นแนว street art นะคะ เป็นศิลปินชาวอเมริกันนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี่น้องก็จะมีปืนใส่ไปได้แบบนี้ก็คือน้องน่ารักมาก และคือรายละเอียด detail ก็คือดีมากดูรายละเอียดน้องชัดๆนะคะ รายละเอียดก็คือดีมากทุกคนคือแบบลายเยอะมาก ให้ดูด้านหลังนะคะ บริเวณหัวน้องเนี่ยก็คือจะเป็นภาพวาดของศิลปินนะคะ ชอนมิเชลบาสเกียนะคะ ที่เขา collab ด้วยกับคอลเลกชันนี้นะคะ คือแต่ละตัวเขาก็จะ collab กับศิลปินแบบว่าหลากหลายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอได้มาเป็นตัวที่ collab กับศิลปินคนนี้นะคะ ชอนมิเชลบาสเคียก็คือเป็นชื่อตัวนี้ของน้องเลยนะ น่ารักมากทุกคน